อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม อากาศสวัสดีไปยัง FC ผู้ที่ติดตามช่องใบปอฟาร์มชาแนลนะครับเด้อ กับวันที่9พฤศจิกายน2566ครับพี่น้อง วันนี้ก็ พาพี่พาน้อง มาเมืองงัวเด้อพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศปกติต้องเฮาก็ถ่ายแต่ควายแหละพี่น้องพาแต่พี่น้องไปเมือง ควายไปเลี้ยงมื้อนี้พาพี่น้องมาเมืองงัวไปเลี้ยงมื้อนี้ พาพี่น้องมาอยู่กับพ่อไอ้พี่ถาวรครับ พี่ถาวรเพิ่นว่า เมียเกี่ยวหญ้าแล้วว่าซั่น
น้ำท่วม
ทั้งน้ำท่วม <laughs> งัวก็หลายตัว มื้อนี้ก็เลยอยากมาเปิด ราคา งัวเพิ่นนี่ละ มีอยู่หลายตัวพี่น้องเพิ่นก็เลยอยากแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยง ก็สิเปิดราคาเบาๆนะพี่เนาะ
ครับผม
เอา มาอยู่กับคอกพี่ถาวรมื้อนี้มีมาฝากพี่น้องจักตัวครับ
3 ตัวครับผม
3 ตัวเนาะ
แม่น
มาแบ่งให้พี่น้อง3ตัวเลยพี่น้องมื้อนี้ เอาเบาๆรายใหญ่ห่างพี่น้องหา ไอ้พี่น้องท่านใด อยากได้งัวไปเลี้ยง ก็ ลองเมืองพี่น้อง ลองรับชมเมืองว่า มันเป็นตาซื้อบ่หรือจังใดก็ จังพี่น้องมึงเอาน้อยเนาะ
ครับผมแม่นพิจารณาเบิ่ง
บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องมาเมืองกับตัวแรกกันเลยครับผม เอารายละเอียดตัวแรกจังได๋ไอ้นี่
ตัวแรกผสมได้ผสมวันที่20เดือนใดเดือนมกราตุลาเตตุลาพฤศจิกาครับผม
เดือนตุลาเนาะ
แม่นตุลา ครบกำหนดการจับสัตว์ไว้วันที่10นี่ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นแม่แยกลูกบ่อยๆ
แม่นครับแต่ผสมแล้ว
อ๋อเป็นแม่แยกลูกผสมแล้วเนาะ
ผสมแล้วครับผม
ส่วนสูงมันได้หลายไปเลยน้อย
155ครับผม
155เนาะ
แม่นครับผม
พี่น้อง ตัวใหญ่
ครับผมมีตำหนิหยังครับผมหูแหวงน้อยนึงครับ
ตำหนิคือหูเพิ่นใส่น้อยนึงเนาะ
น้อยสอยน้อยนึงครับผม
หูใส่น้อยนึงเด้อพี่น้องเด้อกะทิ ของ น้ำของรวดน้ำไปสลับ
แม่นครับ
แต่ว่าต้นโตเป็น ว่าที่
หนาลึกดีครับผม
ต้นโตใหญ่
แม่นครับ
ลำโตใหญ่พี่น้อง กระดูกกระเดี่ยว ใหญ่
ครับ
เอาพี่น้องมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ จักสิ บรรยายบางได้ดอกพี่น้องปกติก็ไทยแล้วคุ้ยหน่อย
แม่น
<laughs> มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเมืองงัว อ้ายแล้วไปบอกสู่ฟังว่าโอ้ยน้ำก็ท่วมน้องเอ้ยว่าซั่น น้ำก็ท่วม แต่ไปเกี่ยวหญ้ามื้อละรถมื้อละรถโอ้อ้ายเมื่อยว่าซั่น
แม่นน้ำก็ลดยากปีนี้
เอา เลยก็เลย
ผสมให้แล้วครับเอาไปรุ่นเอา
ผสมพอใดครับ เจ้าอิหยัง
ช็อกโกแลตครับผม
โอ้ผสมกับเจ้าช็อกโกแลตเนาะ
แมนครับผมมีใบมีหลอดครบครับผสม
วิไลฟาร์ม
แมน
หลอดใบครบน้อยเนาะ
ครบครับผม
ผสมวันที่ 20 ตุลา
แมน แมนครับผม
66เด้อพี่น้องเด้อ ผ่านรอบ
วันที่10นี่ครับสิผ่านรอบ
อ๋อ
มื้ออื่นมื้ออื่น
วันที่10ผ่านรอบเนาะ
แมนครับผม
เอาพี่น้องไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไปรุ่นเอา ผสมเจ้าช็อกโกแลตเด้อพี่น้องเด้อเอา โอ้ย พุ่นน่ะเป็นงัวที่ลำตัวใหญ่พี่น้องกระดูกกระเดี่ยวใหญ่
ลึกดีครับ
เลือกดียาว เปิดไว้ไรไปได้ไอ้นี่
42ครับผม
42,000 บาทเนาะ
แมนครับผม
โอ้42,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมึงเอา พาพี่น้องมึงรอบๆ งัวหน่อยก็หยอกดีนะพี่น้อง
<laughs>
โอ้ เอาพี่น้องเมืองด่านไทยเพิ่น พุ่นนะบาด ออกบวชได้เนาะ
แมนครับผม
สีแดงดีพี่น้องออกบวช แข้งขาดีพี่น้องโอ้คักคักคัก เอาพี่น้องเมืองเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกแล้วเนาะ
แมนครับผสมแล้ว
ผสมเจ้าช็อกโกแลต ผ่านรอบวันที่10
วันที่10มื้ออื่นนี่ครับผม
เอาผ่านรอบวันที่10นี่เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องไปรุ่นเอา ส่วนสูงมันได้155น้อยเนาะ
แมนครับผม
155เพิ่นเปิดไว้ในราคา
42,000ครับ
42,000 บาท42,000 บาทราคานี้ยังต่อรองได้บ่
ได้ครับผม
ต่อรองได้อีกเนาะ
แมนครับ
ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ เอาท่านใดสนจิตสนใจก็ ติดต่อพี่ถาวรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นตัวแรกผสมแล้ว
แมนครับ
เอาจบไปพี่น้องมาเมืองตัวต่อไปครับผม เอามาเมืองตัวต่อไปพี่น้องปะนี่ตัวที่สอง
สายหูครับ
สายหูเนาะ
สายหู <laughs>
ฮินดูบาซินเด้
แม่นี่ดูบาซิน
ฮินดูบาซินพี่น้อง รายละเอียดได้
ไอผสมแล้วครับตัวนี้กับผสมไปคือกันผสมพร้อมกันเลย
ตอนนี้เขาก็ผสมไปคือกันเนาะ
แมนครับผม
ผสมแล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่แยกลูก
แมนครับผม
แม่แยกลูกไม้พี่น้อง
ผสมแล้ว
ตัวน่ะออกบวก <coughs> นุ่มดำ
ครับ
ออกบวชพี่น้องแต่ว่าเป็นงัวฮินดูบาซินงัวหูยาว
อินดูบาซินครับผม
งัวหูยาว เป็นงัวโค้งสร้างดีเด้อพี่น้องเด้อ
โครงสร้างใหญ่ครับ
โค้งสร้างไง
เนื้อหนังดีครับ
ฮินดูบาซินนี่ก็เอกลักษณ์เพิ่นก็คือโครงสร้างไง
แมนครับ
กระดูกไงน้อยเนาะ
แมน
ผสมตัวใดครับไปนี่ อ๋อมึงมีใบได้พี่น้อง
มีใบมีหลอดครับผม
พระจันทร์ฉายเนี่ยบ่ชื่อเพิ่น
แมนครับแมน
เจ้าพระจันทร์ฉายเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มีหลอดมีใบครบ ผสมวันที่10ตุลา
วันที่20พร้อมกัน
วันที่20แบบโอ้วันที่
แมนสองตัวผสมพร้อมกันครับ
ผสมวันที่20ตุลาเด้อพี่น้องเด้อผสมพร้อมกัน แต่ว่าตัวนี้ผสมเจ้า พระจันทร์ฉายเนาะเนาะ
แมนสายหูคือกันครับ
สายหูคือกันเป็นวัวฮินดูบราซิลคือกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้คักคักตัวนี้ก็แดงเพราะเพิ่นก็ออกแดงแดงดีเลยพี่น้อง
แมน
แดงบักขามใหม่แดงเม็ดบักขาม เป็นงัวที่ลำตัวยาวพี่น้อง กระดูกกระเดี่ยวใหญ่สูงดี
ครับ
สูงหลายปานใดตัวนี้
150กว่าครับผม155น่ะประมาณ
ประมาณ155 เนาะ
แมนครับผม
เอาพี่น้องเปิดไปหลายปานใดไอ้
ตัวนี้เอา43ครับ
43,000 บาท
แมนครับ
พี่น้อง43,000 บาทนะโอ้เอาพี่น้องมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงก็ลองมึงพี่น้องพุ่นนะออกบวชแล้วพี่น้องพุ่นนี่จิ้มดำนมดำสีกะแดงดีพี่น้องแดงดี
แดงดีครับ ครับ
เอาพาพี่น้องมึงรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ
มีแตะเล็บน้อยๆหนึ่งเล็บอยากขี้กันหน่อยหนึ่ง
เล็กเป็นอยากชี้กันหน่อยนึงเนาะ
แม่เล็บหน้าข้างขวาครับผม
แต่บ่ขี้ปานใดเด้อพี่น้องพี่น้องมึงเอาพี่น้อง นี่บ่ครับ
แม่นแม่นส่ำนั้นล่ะ
อ๋อนี่เด้อพี่น้องเด้อเอา
แต่บ่เป็นมีปัญหาหยังครับผมอย่างปกติคือเก่า
พี่น้องมึงเอาแข้งขาดีหน่อยเนาะ
แดงบ่มีตำหนิครับผมประกันตำหนิให้คือเก่าครับ
แข้งขาดี บ่มีตำหนิพี่น้องโอ้ยแต่แม่นตะกี้ก็โอ้คักอยู่แล้วเนาะ
คักคัก
แต่แม่นสมัยงัว
<laughs>
หูเพิ่นเรียนตะกี้โอ้คักได้อพี่น้องนี่ผู้ใดมีนี่ก็โอ้ยเศรษฐีน้อยพุ่นแหละพี่น้องครับเนี่ยเอาพี่น้องเอาตัวที่สองก็เป็นแม่แยกลูกคือกันเนาะ
ครับผสมให้แล้วครับผม
เป็นแม่แยกลูกไอ้เราผสมให้แล้วเรียบร้อยผสมเจ้าตะวันฉายเด้อพี่น้องเด้อ
สายหู ครับ ครับไปรุ่นเอา
ผสมเจ้าตะวันฉายวันที่10นี่ก็คือผ่านรอบน้อยเนาะ
แมนรู้เลยครับผม
วันที่10นี่ผ่านรอบเพิ่นเปิดไว้ในราคา43,000 บาท
แมนครับ
43,000 บาทราคานี่ก็
ต่อรองได้ครับ
คุยกันได้อีก
แมนครับ
คุยกันได้อีกพี่น้องเอาจบไปครับสำหรับตัวที่สองมาเมืองตัวต่อไปครับผมเอาพี่น้องมาเมืองตัวต่อไปไปเนี่ยตัวสุดท้ายได้
ครับผมตัวสุดท้าย
เอาตัวสุดท้ายรายละเอียดมาเลย
รายละเอียดผสมแล้วครับตัวนี้ผสมได้เป็นเดือนแล้วครับโค้มโต
ผมตัวเนาะตัวนี้เนาะ
แมนแมน
เป็นแม่สาวบ่ครับนี่
แม่ได้ลูกหนึ่งมาแล้วครับผม
โอ้แม่แยกลูกเนาะ
แมน
เป็นแม่แยกลูกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นแม่แยกลูก ตัวนี้สิออกเพิ่นสียังไงนี่
เท่า
เป็นสี สีขาวแล้วเนาะแต่ว่าเป็นออกโบด
เออแมนเท่าโบด
เออเท่าโบดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สูงหลายปานใดอ้ายนี่
150ครับผม
150
แมน150บวกครับ
โอ้
ผสมได้เดือนหนึ่งเลยโค้มตัว
ตัวนี้ผสมโค้มโตเนาะ
แมนครับผม
ผสมไอ้พอทับรับจ้างบ้านเฮานี่บ่ครับ
แมนครับ
ผสมพอทับรับจ้างเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นแม่แยกลูกมาได้ลูกหนึงแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แมนครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นโค้มแล้วไอ้ทับแล้ว
แมน
เพิ่นโค้มตัว
ได้เดือนหนึ่ง
ได้เดือนหนึง
แมน
เออผ่านรอบแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องก็ไปรุ่นเอา
ครับ
เอาไปรุ่นเอาพี่น้อง ตัวนี้สูง150
150
เป็นสีเทาโบดหน่อยเนาะ
แมนครับ ออกเท่าโบดเท่าโบด
เป็นสี เอาพี่น้องมึงคนโอ้คักอยู่พี่น้องเอาพี่น้องมึงเอาคนเอาไกลอยู่ไกลมันแล้วคนเปิดไว้ได้ไปแน่เนี่ย
29
29,000 บาท
29,000 บาทผสมให้แล้วเอาไปรุ่นเอา
นี่บอกงัวตัวละ20,000ได้มันก็ได้ปาด29,000 บาทได้โอ้
แมน
<laughs> พี่น้องเอาพี่น้องมึงเอา
<laughs>
โอ้งัวตัวละ20,000 29,000เด้อพี่น้องนี่พูดอ่ะ
เชื่องดี รับประกันกินยาดีพร้อม
กินยาดีเนาะ
เออรับประกันกินยาดี
โอ้คักคักคักพี่น้อง เอาพี่น้องเอาท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงได้อพี่น้องมีแต่ตัวราคาย่อมเยาอยู่ดอก
ครับ
โดยเฉพาะตัวนี้พี่น้อง29,000นะโอ้ยเอาพาพี่น้องมึงคักๆกันนะเอาไปไม่อยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะพี่น้องบัดนี้คุณไหมเอาพี่น้องเอาท่านใดกำลังมองหางัวไปเลี้ยงนะพี่น้องเด้อเจ้าเขาเจ้าน้ำเดียวก็ติดต่อเข้ามาตัวนี้เป็นแม่แยกลูกมา
แม่นครับผมผสมให้แล้วโคมโต
ได้ลูกหัวก็ได้ตัวเดียว
แม่นครับ
เออเป็นกล้วยยังสดดีอยู่เลยพี่น้อง
งัวงัวงัวบ่เป็นกล้วย
โอ้งัวเนาะ <laughs> โอ้ยหลงพี่น้องเอ้ยเอาเออเป็น <laughs> งัวที่ยังสดดี ผสมโคมตัวมาเนาะ
แม่นครับ
ทับรับจ้างมาได้เดือนหนึงแล้ว
เดือนหนึ่ง
เออได้เดือนหนึงแล้ว พี่น้องก็ไปรุ่นเอา
ครับ
ไปท่านได้ตรวจท้องกันไหม
บ่ครับตัวนี้ให้ตรวจท้อง
เอาไปเลี้ยงแบบบ้านๆนะพี่น้องเด้อ
น้ำมันท่วมท่วมหญ้าก็เลยบ่มีหญ้าครับ ผมก็เลยขายออก
เปิดไป29,000แล้วตัวนี้เนาะ
29,000
29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเอาจังใดก็ติดต่อเพิ่นเข้ามาเอาน้องเอ็นไอ้ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
095ครับผม
095
584
584
0283ครับ
0283เนาะ
ครับผม
ไอ้ถาวร
ครับผม
บ้านโคกกุดหวายเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
เบอร์ไลน์เบอร์นี้บ่ครับ
อันนี้ครับผม
เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
ครับ เบอร์เดียว
เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดอยากเบิ่งต้นโตใหม่ อยากวิดีโอคอลเบิ่งต้นโตใหม่ก็ทักแชททักไลน์อ้ายลาวเข้ามา
ครับ
หรือว่าท่านใดอยู่ใกล้สะดวกที่จะมาเบิ่งตัวจริงที่หน้าคอกก็มาเบิ่งได้ที่บ้านโขงกุดหวายเนาะเนาะ
ครับผม
ตำบลเกิ้ง
แม่น
อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ก็บ่อยู่บ่ไกลบ่ไกลกันดอก กับอันคอกน้องเอ
ย่างมาหากันก็ถึง
เออ <laughs> โอ้ คักๆ อยู่พี่น้องมึงพุ่นน่ะ ป๊าด มีแต่ตัวคักๆ พูดไหม โดยเฉพาะตัวนี้เด้อพี่น้อง ถือคัก เอาพี่น้องเอา ท่านใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ก็อยากได้งัวไปเลี้ยง อยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยงก็ลองเบิ่งพี่น้อง ติดต่ออ้ายลาวมาเบิ่ง มื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้อง นี่แหละครับ สามตัว มักตัวใดก็ติดต่ออ้ายลาวมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มีมาฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องโชคดี อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ